ซัมปามาจน เมียนเห็นเลยกลางป่าเนาะ กลางป่านะครับ <laughs> หนาวีโลกนะมืดเร็วนะจ้าสันเมียนครับพี่พลอย หกโมงหนึ่งมืดเร็วไหม <coughs> พี่ไม้พี่ไม้สวัสดีครับนะครับ ขอบคุณครับนำให้เบิ้งยังนี่ดำ ดำมืดดิ เดี๋ยวเด้อเบิ้งข้างในสนะ เอาสิบนาทีแล้วบัดเนี่ย มืดอีหลีเนาะ ทำอะไรอยู่ <laughs> พี่หมาย แม่หมายค่าจากคุณพี่พี่นะคุณหมายนะ จากพี่พลอยโซเฟียนะ พี่รัตนาพรสวัสดีครับ มาอัน รดน้ำต้นไม้ครับพี่หมายก็เลยแบบ ไล่ ให้ไล่เบิด <laughs> กดเอาอีกก่อน พี่รัตนาพรขอบคุณครับนะครับพี่รัตนาพรค่านะครับจากเพื่อนวิบวี่นะครับ น้องวิบจากพี่รัตนาพรนะครับคุณหมายจากพี่พลอยโซเฟียนะครับแม่หมายค้าจากเพื่อนวิวีนะครับ คุณรัตนาพรจากพี่พลอยโซเฟียนะครับสวัสดีน้องน้องวิบจ๋านะครับจากพี่หมายนะครับ เอาเอาเอาลุงลุง สงสารเจ้าบ้านสัน ว่าติพาแว่นอยู่ <laughs> มันจะว่าตกหลุมตัวประมาณนั้น <laughs> พี่เจพรสวัสดีครับนะครับขอบคุณครับนะครับ สวัสดีทุกคนจากพี่พลอยโซเฟียนะครับ <coughs> สลามค่ะพี่รัตนาพรนะครับจากพี่เจพรนะครับพี่หมายจากพี่เจพรนะครับสวัสดีค่ะ คุณพลอยจ้าจากพี่หมายใจจริงนะครับคุณโซเฟียจากพี่รัตนาพรนะครับเจพรนะครับจากพี่พลอยโซเฟียนะครับ เจพรค่ะจากเพื่อนวีวีนะครับ <coughs> รับสลามค่ะน้องพรนะครับจากพี่รัตนาพรนะครับ ขอบคุณพี่พลอยขอบคุณเพื่อนวีวีนะครับ เอาไปอีลงมาเสร็จอีกเจ็ดสามนาทีเนาะอีกหนึ่งไฮไลท์นะ <laughs> คุณโซเฟียนะครับจากพี่เจพรนะครับ สวัสดีคุณเจพรจ้านะครับจากพี่หมายใจจริงนะครับน้องวิวี่จากพี่เจพรนะครับ มืดคักมืดแล้วนะ อะไรไม่รู้แวบๆนะครับ เสาสัญญาณ เสาสัญญาณ โอ้ยโอ้ยบ่เห็นยังแล้ว <laughs> เอาเปิดไฟกันท่านนะ เปิดไฟก่อนนะครับเห็นแล้วนะ <laughs> เห็นหน่อยหนึง เห็นหน่อยหนึ่งนะตกหลุมซะเนาะบัดเนาะ ไฟแว่นกัน <laughs> อุ้ย ตกใจหมด <laughs> ตกใจเบิดนึกว่างู ขอบคุณครับนะครับ มืดเบิดบัดเนี่ย ปิดน้ำก่อนนะครับ หน้าหนาวมืดเร็วสันจากพี่ มืดเร็วมากนะครับ จากพี่เจพรนะครับ ยังก็ระวังเด้อมอไซค์ยัง ขับรถดีๆน้องชายเอาเอามืด มืดไวจังเลยประกาศประกาศใครมองเห็นชาวบ้านไหมเนี่ยโอ้ย พี่พีน เอาทักทายกันเด้อ <laughs> ไม่เห็นอย่างเลี้ยวสันทักทายกันเด้อขอโทษขออภัยนะครับ มืดตึ๊ดตื้อเลย พักเนี่ย ปิดน้ำก่อนนะครับ มีใครเข้ามาใหม่ไหมเนาะขอโทษขออภัยด้วยพี่อ้วนมาลีขอบคุณครับพี่ปิยนัทขอบคุณครับนะครับ ขอให้โชคดีในวันปีใหม่ นะพี่ช่างโจรูปหล่อโอ้ยถึกใจครับพี่ปิยนัทเลย <laughs> เล่นยัง <laughs>